สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองสองทางนะครับก็มาพร้อมกับ หก อันดับเหรียญหายากนะครับชนิดราคา ห้า บาทนะครับ วันนี้เรามาแบบจุจุหน่อยนะครับซึ่งได้นำเหรียญทั้ง หก เหรียญนะครับหกปีพศที่ติดอันดับเหรียญ หายากชนิดราคา ห้า บาทนะครับเอามารีวิวฝากลุงป้าอานะครับพี่ๆน้องๆคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับทุกๆท่านให้ได้รับข้อมูลกันแบบ จุใจนะครับวันนี้เราจะไม่ค่อยอ่า ยาวเท่าไหร่นะครับก็ขอฝากให้ทุกๆท่านนะครับรับชมกันให้ ถึงเหรียญสุดท้ายแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญนะครับวันนี้แสงทองสองทางนะครับก็จะนำข้อมูลต่างๆนั้นเอามาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆลุงป้าอาทุกๆท่านนะครับก่อนที่เราจะไป พูดคุยเรื่องเหรียญทั้งหกรุ่นหกปีพศนี้นะครับแสงทองสองทางก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากช่องแสงทองสองทางนะครับวันนี้เราไปเรื่องเหรียญทั้งหกเหรียญหกรุ่นหกปีพศนะครับด้วยกันนะครับเอาละนะครับเราไปเหรียญแรกก่อนนะครับเราไปอันดับที่สิบก่อนนะครับแล้วก็สลับกันไปนะครับ อ่า เหรียญอันดับที่สิบนะครับก็คือเหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับพระประธานด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือพ่อหลวงนั่นเองนะครับส่วนข้อความต่างๆนั้นนะครับพี่ๆน้องๆก็ไปอ่านเอานะครับอ่าส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับข้อมูลด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับชนิดราคา ห้า บาทนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับซึ่งเป็นเหรียญ ห้า บาทติดอันดับสิบนะครับท็อปสิบนะครับ อ่านี่ก็คือเป็นเหรียญอันดับที่สิบของชนิดราคา ห้า บาทนะครับเป็นเหรียญหายากนั่นเองนะครับ อ่าทำไมถึงบอกว่าหายากนะครับก็ของปีสามสิบหกนั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ถือได้ว่าผลิต ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับของปีสามสิบหกนะครับซึ่งปีนี้ผลิตออกมาทั้งสิ้น สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับนี่ก็คือเหรียญของปีพศสองพันห้าร้ ร้อยสามสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาที่เขาประเมิน ยู เอ็น ซี เอาไว้นะครับ ตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆนั้น ก็ค่อนข้างที่จะ ราคานั้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่วันนี้แสงทองสองทางจะเอาราคา ยู เอ็น ซี นะครับที่เขาประเมินเอาไว้นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่เหรียญหนึ่งตกไปประมาณแปดสิบบาทนะ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนั่นเองเราไปเหรียญที่สองกันนะครับ เหรียญที่สองนะครับที่ท่านเห็นอยู่เหรียญกลางนี้นะครับเหรียญที่สองเป็นเหรียญติดอันดับ ชนิดราคาห้าบาทนะครับอันดับเจ็ดนะครับเป็นเหรียญติดอันดับเจ็ดชนิดราคาห้าบาทเหรียญหายากนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาทั้งสิ้น ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนั่นเองนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นปีอะไรนะครับไปดูกันนะครับ เหรียญปีนี้ก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับติดอันดับเจ็ดนะครับอ่านี่ก็คือเหรียญ หายากนะครับอันดับเจ็ดนะครับซึ่งยอดการผลิตนั้นก็ลดน้อยถอยลงนะครับจาก สี่สิบหก ล้านเหลือ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับส่วนเหรียญต่อไปนั้นจะลดเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนั้นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับปีสี่สิบห้านี้ราคา ยู เอ็น ซี นั้น ประเมินไว้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับปีสี่สิบห้านั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ อ่านี่ก็คือราคา ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญต่อไปนะครับอ่าก็จะเป็นอันดับที่น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเหรียญปีสี่สิบห้านั้น ผลิตอยู่ที่ยี่สิบเก้าล้านนะครับแต่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ผลิตเยอะกว่าทำไม ทำไมนะครับอ่าทำไมถึง ราคาถึงเท่ากันนะครับอันนี้นะครับก็ถือได้ว่า ติดอันดับแปดนะครับอ่าสลับกันเมื่อสักครู่เป็นอันดับเจ็ดนะครับอันนี้เป็นอันดับแปดนะครับอ่าอันดับแปดนี้ก็ ยอดการผลิตนั้นก็ถือได้ว่าสูสีกันนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั่นเองนะครับซึ่งปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี้นะครับ ติดอันดับแปดนะครับซึ่งผลิตออกมาทั้งสิ้นสามสิบแปดล้าน ห้าพัน เหรียญนะครับสามสิบแปดล้าน สามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญเลยทีเดียวนะครับอ่าปีสามสิบสามนะครับติดอันดับแปดนะครับ ส่วนราคาที่เขาประเมินนั้นก็ราคาเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญรุ่นเก่านะครับซึ่งมีความหนากว่าเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ เราไปเหรียญต่อไปนะครับเหรียญปีนี้นะครับเป็นเหรียญติดอันดับ ห้านะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับผลิตออกมา เจ็ดล้านนะครับเจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันเหรียญนะครับนั่นก็คือยอดการผลิตนะครับถือว่ายอดการผลิตขนาดนี้ถือว่าน้อยนะครับเมื่อเทียบกับการใช้งานในตลาดหมุนเวียนปัจจุบันนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเหรียญปีสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับเป็นเหรียญติดอันดับห้านะครับ เหรียญติดอันดับห้านะครับปีของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับทำไมถึงราคาน้อยกว่าปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ผลิตออกมานะครับเป็นสองข้อมูลนะครับอันนี้ก็ต้องขอฝาก พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับทุกๆท่านนะครับอ่าก็จะมีอยู่สองข้อมูลด้วยกันนะครับข้อมูลหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์นะครับ เป็นข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์นะครับซึ่งรุ่นนี้ผลิตออกมานะครับปีสี่สิบเอ็ดผลิตออกมา เจ็ดล้าน แปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญนะครับส่วน หนังสือเขาได้ รวบรวมข้อมูลเอาไว้นะครับยอดการผลิตนั้น สามสิบเอ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับซึ่งแตกต่างกันนะครับระหว่างเจ็ดล้านกับสามสิบเอ็ดล้านนะครับมีสองข้อมูลนะครับมีสองข้อมูลอันนี้จะเป็นข้อมูลใดก็ช่างนะครับส่วนราคาการประเมินเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับก็ถือได้ว่าเท่ากันนะครับ ซึ่งเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับ ปีสี่สิบเอ็ดนะครับรุ่นนี้ราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นั้นถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยประเมินกันไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญนะครับแต่ ยอดการผลิตนั้นน้อยลงแต่ทำไมราคานั้นถึงได้น้อยตามนะครับก็อันนี้ก็อาจจะมีเหตุมีผลนะครับในการ ประเมินเหรียญนะครับประเมินเหรียญที่ ใช้ในการหมุนเวียนนะครับในตลาดหมุนเวียนของปัจจุบันนั่นเองนะครับเราไปเหรียญติดอันดับสี่นะครับ จะเป็นเหรียญห้าบาทรุ่นใหม่นะครับซึ่งมีขนาดที่ มีขนาดที่บางกว่านะครับบางกว่านั่นเองนะครับรุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นพระบรม รูปพระบาทสมเด็จนั้นก็จะเป็นปัจจุบันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้นะครับ มียอดการผลิตนะครับของเหรียญรุ่นใหม่นะครับเหรียญรุ่นใหม่ มียอดการผลิตทั้งสิ้น หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับอ่านี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นเหรียญกระสาบคิวโบนิเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงนะครับอ่าด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับก็จะเป็นลักษณะพระเศียรใหญ่นะครับอ่าด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเช่นเดียวกันนะครับอ่าแต่ก็จะมีน้ำหนักที่ลดลงนะครับจาก ปกตินั้น เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับตัวหนานะครับ เจ็ดจุดห้า กรัมก็จะเหลืออยู่เพียง หก กรัมเท่านั้นเองนะครับส่วนขนาดความโตนั้นเท่ากันนะครับแต่ยอดการผลิตนะครับยอดการผลิตนั้น เพียงแค่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับส่วนราคาที่เขาประเมินนะครับ เหรียญ ปีห้าหนึ่งนะครับรุ่นใหม่ ราคาการประเมินน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับของเหรียญปีนี้นะครับ ราคา ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเหรียญหนึ่งตกไปอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับอ่านี่ก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับอ่าเหรียญรุ่นใหม่นะครับเหรียญรุ่นใหม่นั้น จะมีอยู่ เห็นอยู่หลายๆท่านนะครับที่มีเหรียญรุ่นใหม่นี้จะเป็น สีรุ้งนะครับสีรุ้งซึ่งแปลกมากนะครับซึ่งแปลกมากอ่าส่วนใหญ่สีรุ้งนั้นเราจะเห็นได้ในเหรียญสิบบาทนะครับซึ่งเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแต่เหรียญห้าบาทนั้นเราพบสีรุ้งนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะของเหรียญชนิดราคาห้าบาทปีนี้นะครับแต่ก็อ่า ยังไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะครับอ่าสีรุ้ง อันนี้นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับติดต่อสอบถามว่าสีรุ้งราคาห้าบาทนั้นนะครับมีราคาการประเมินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้แสงทองสองทางนะครับแสงทองสองทางนั้นเดี๋ยวจะเก็บรวบรวมข้อมูลเหรียญห้าบาทสีรุ้งเอามาฝากพี่ๆน้องๆในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้เราไปเหรียญถัดไปอีกนะครับของอีกปีหนึ่งที่ติดอันดับ สามนะครับติดอันดับสามนะครับของเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญติดอันดับสามเหรียญนี้ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ติดอันดับนะครับแต่ว่าทำไม มันถึงมันถึงสวนทางกันนะครับทำไมถึงสวนทางของอันดับแล้วก็ ยอดการผลิตนะครับแล้วก็ราคานะครับไม่รู้ทำไมมันสวนทางกันนะแทนที่ปีห้าหนึ่งนั้นจะ อยู่ที่อันดับสามแต่กลับไปอยู่ที่อันดับสี่ใครไม่รู้เป็นคนจัดอันดับนะเหรียญ ของปีพศ ทั้งสองนี้ที่รุ่นออกมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้เขาจัดอันดับแบบไหนอ่าเราไปอันดับสามกันนะครับ ส่วนเหรียญอันดับสามนะครับของปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสามปีห้าสามนั่นเองนะครับเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนหายากนะครับ ที่ติดอันดับสาม อ่าก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะกันนะครับสองข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับตามหน้าเว็บไซต์นั้นเขาระบุไว้ว่ายอดการผลิตนั้นเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญนะครับอ่ามีพี่ๆน้องๆแย้งนะครับที่แสงทองสองทางลงไปนะครับแต่แสงทองสองทางนะครับจะเอาเหรียญที่รวบรวมโดย หนังสือ คู่มือนักสะสมนั่นเองนะครับอ่าก็จะมีสองข้อมูลด้วยกันนะครับตามหน้าเว็บไซต์นั้น มียอดการผลิตอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญนะครับส่วนคู่มือ นักสะสมนั้นนะครับของเหรียญกระสาบไทยนะครับ ยอดการผลิตนั้นอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับอยู่ที่ ยี่สิบล้านสี่แสนสามพัน เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตทั้งสองนะครับไม่ว่ายอดใดนะครับของรุ่นไหนนะครับไม่ว่าใครจะเป็นการรวบรวมคนรวบรวมนะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ก็เราก็ยึดถือเอา ลำดับนะครับหรือว่าราคาที่เขาประเมินเอาไว้นะครับทั้งหน้าเว็บไซต์ต่างๆและก็ทางคู่มือนักสะสมนะครับที่เขาประเมินเอาไว้นะครับอันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับต่างกันเพียงแค่ไม่กี่ตังเองนะครับไม่กี่บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาที่เขาเก็บรวบรวมการหมุนเวียนต่างๆในตลาดนะครับหรือ อยอดการผลิตต่างๆปีพศนะครับที่เขานำมาใช้ในการประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับนี่ก็คือการประเมินนะครับทั้งหกอันดับนะครับหกอันดับเหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับนี่ก็คือเหรียญหายากของชนิดราคาห้าบาทนะครับของรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงนั่นเองนะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองสองทางด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากช่องแสงทองสองทางนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านั้น แสงทองสองทางจะนำอีก สี่ปีพศนะครับสี่ปีพศเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Sorry ass D J.